สาเหตุหลักๆที่ผมไม่ค่อยชอบดูอะไรที่มันเกี่ยวกับลูปเวลา ก็เพราะมันเข้าใจยากครับ จะหนังการ์ตูนหรืออนิเมะ ยิ่งมีลูปเยอะเท่าไหร่ผมก็ยิ่งงง ยิ่งไม่เข้าใจเท่านั้นทำให้มันยากมากๆครับที่ผมจะคลิกเข้าไปดู เป็นสาเหตุที่ผมไม่ดูหรือเลิกดูไปกลางคัน ทั้ง Tokyo Revengers Erase ReZero หรือ Steins Gate แม้ผมจะทราบดีอยู่แล้วนะครับว่า Steins Gate เนี่ย มันเป็นอนิเมะที่ยอดมากๆแค่ไหน แต่ถ้าจะให้ผมไปดูอีก หรือดูเวลากินข้าวอะไรงี้ ผมก็ไม่เอาแน่นอน ทว่าเมื่อไม่นานมานี้ครับ ผมมีโอกาสได้ดูอนิเมะลูปเวลาเรื่องหนึ่งที่ตัวมันมีองค์ประกอบทุกอย่างที่ผมชอบ เทพ เอเลี่ยนสัตว์ประหลาด และเป็นอนิเมะลูปเวลาที่มีตอนจบที่อิ่มอกอิ่มใจมากๆเรื่องหนึ่ง นั่นคือ Summertime Rendering ในวันนี้เดี๋ยวผมจะพาไปดูเรื่องราวของมันกัน Summertime Rendering มันเคยเป็นมังงะมาก่อนครับ ลงให้กับนิตยสารดิจิตอลของชูเอชะ ชื่อมังงะ Plus เป็นแอปอ่านมังงะถูกลิขสิทธิ์ครับ ก็เหมือนกับมังงะ Plus by ชูเอชะนั่นแหละ แต่ตัวนี้มันจะให้ความรู้สึกเหมือนกับเป็นนิตยสารมากกว่าแอปอ่านมังงะเพียวๆ โดยตัวเรื่องมีผู้สร้างคืออาจารย์ยาสึกิทานากะ เป็นอาจารย์มังงะที่อาจจะไม่ค่อยเป็นที่รู้จักกันมากนะครับ ถ้าอิงจากผลงานที่ผ่านๆมานะครับ เรียกว่ามีแค่ Summertime ก็ได้ครับที่เป็นที่รู้จักกันมากที่สุดแล้ว ตัวเรื่อง on air ช่วงปลายปี 2017 ก่อนจะจบลงในช่วงกุมภาพันธ์ 2021 ที่ผ่านมา พร้อมถูกทำเป็นรวมเล่มครับจำนวน 13 เล่ม แล้วค่อยจึงถูกนำมาดัดแปลงเป็น anime ให้เรารับชมกัน ซึ่งมันน่าเสียดายมากๆครับ มองย้อนกลับไป แม้ Summertime จะไม่ค่อยเป็นที่รู้จักกันมากนักนะครับ ในตอนที่เป็นมังงะบนแพลตฟอร์ม หรือแม้แต่ตอนที่มันมีรวมเล่มออกมาแล้วทว่าพอได้กลายเป็น anime ตัวมันก็ดันโชคร้ายครับที่โดนกระแสของเรื่องอื่นเนี่ยกลบหมด มันเลยทำให้แม้จะเป็น anime แล้ว แต่มันก็ยังไม่ค่อยเป็นที่รู้จักกันมากอยู่ดี ผมเลยอยากให้ทุกท่านลองไปชมกันมากๆครับ ตัวเรื่องมันดีมากๆ เรียกได้ว่าเป็นหนึ่งใน anime ที่ underrated ที่สุดอีกเรื่องหนึ่งเลย เนื้อเรื่องดี แอคชั่นสนุก ตัวละครสวยหล่อ ตอนจบ happy ending เคลียร์ทุกอย่างไม่ค้างคา โดยนอกจากตัว anime แล้วนะครับ Summertime Rendering จะยังมาเป็น Live Action ด้วย ประกาศไว้ตอนท้ายในมังงะ แต่ก็ในปัจจุบันนี้นะครับ ผมหาข่าวอัปเดตอะไรไม่ได้เลย ไม่รู้ว่ายกเลิกไปหรือยัง แต่จะยังไงก็ตามนะครับ anime ยังอยู่ ย้ำหลายรอบเหลือเกินนะครับ ลองไปดูกันได้ใน Disney Plus เรื่องราวใน Summertime Rendering จะเกี่ยวข้องกับชายคนหนึ่งครับ ชื่ออาจิโร่ชินเป เดิมทีเขาเป็นคนที่อาศัยอยู่ภายในเกาะที่เกิดเรื่องครับทว่าหลังจากการตายของพ่อแม่ของเขาในอุบัติเหตุทางเรือ มันเลยทำให้ตัวชินเปถูกรับเลี้ยงครับ มาอยู่กับสองพี่น้องตระกูลโคฟูเนะ ทว่าพอโตขึ้นมานะครับ ชินเปเขาก็ได้ย้ายไปใช้ชีวิตอยู่ที่โตเกียว ไม่คิดว่าจะได้กลับมายังเกาะอีก จนกระทั่ง 2 ปีต่อมา ชินเปได้ทราบว่าเพื่อนของเขาอุชิโอะโคฟูเนะได้เสียชีวิตจากการจมน้ำครับ มันเลยทำให้ชินเปต้องกลับมาเข้าร่วมงานศพ ทว่าในการกลับมาครั้งนี้ ตั้งแต่ตอนอยู่บนเรือเลยครับ ยังไม่ได้เหยียบเกาะเลย ชินเปก็เริ่มสัมผัสได้ถึงสิ่งประหลาด เขาฝันเห็นภาพหลอนของอุชิโอะที่น่าจะเสียชีวิตไปแล้ว และพอมาถึงงานศพเขาก็ได้ทราบว่าการตายของอุชิโอะเนี่ยมันมีเบื้องลึกเบื้องหลัง เนื่องจากตามปกตินะครับ ถ้าเราเสียชีวิตจากการจมน้ำเราจะพบน้ำภายในปอด แต่กับอุชิโอะมันไม่มี และจากปากของเพื่อนสมัยเด็กอีกคนนึง มันก็ยิ่งทำให้เขาสงสัยครับ เพื่อนคนนั้นบอกว่ามันมีรอยบีบบนคอของอุชิโอะมันเลยทำให้ชินเปเขาทราบว่านี่เป็นการฆาตกรรม เขากับน้องสาวอีกคนหนึ่งมิโอะโคฟุเนะเลยลองสืบหาดูครับก่อนจะพบเรื่องราวที่มันแปลกยิ่งกว่า นั่นคือภายในเกาะแห่งนี้ มันมีโรคระบาดที่เรียกว่าโรคระบาดเงาอยู่ เป็นเรื่องเล่าที่บอกถึงการมีอยู่ของดอปเปิลแกงเกอร์ตัวอะไรบางอย่างที่มีหน้าตาเหมือนกับคนอื่น โดยการสืบในครั้งนั้น มันจบลงตรงที่ชินเป เขาได้ไปพบกับดอปเปิลแกงเกอร์หรือเงาของมิโอะครับ ที่ตัวมันได้สังหารมิโอะตัวจริง ไปพร้อมกันกับตัวเขา ก่อนที่ตัวชินเปจะตื่นขึ้นมาและพบว่าตัวเขายังอยู่บนเรือ หลายสิ่งที่เราเห็นภายใน Summertime พวกมันได้รับอิทธิพลมาจากสิ่งที่มีอยู่จริงครับ หลักๆคือ 2 อย่างที่สำคัญ setting ของ Summertime Rendering จะเป็นเกาะแห่งหนึ่งในญี่ปุ่นครับ ชื่อฮิโตงาชิมะ ภายในจังหวัดวาคายามะ แต่ถ้าคุณเอาชื่อนี้ไป search นะครับ ตรงตัวเลย คุณจะไม่เจอนะครับ เพราะตัวเกาะในเรื่องมันได้แรงบันดาลใจมาจากเกาะโทโมงาชิมะในจังหวัดเดียวกัน ซึ่งมันน่าสนใจตรงที่ชื่อของเกาะที่ถูกเปลี่ยนครับ มันก็ค่อนข้างมีความเกี่ยวข้องกับเนื้อเรื่องอยู่เหมือนกัน ดังเดิมโทโมงาชิมะจะใช้คันจิที่แปลได้ว่าเพื่อน โทโมะ แต่พอเป็นฮิโตะในฮิโตงาชิมะ แม้ผมจะหาตัวคันจิไม่เจอนะครับว่าในเรื่องใช้อะไร แต่ฮิโตะที่ดูเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้มากที่สุด ก็คือฮิโตะที่หมายถึงคน คนอื่น หนึ่ง และที่น่าสนใจก็คือฮิโตะมันไปพ้องเสียงกับฮิโตะที่หมายถึงหัวขโมยด้วย ส่วนอีกเรื่องหนึ่งที่ได้อิทธิพลมาจากโลกจริง ก็คือเทพเจ้าที่ผู้คนภายในเกาะแห่งนี้บูชาครับ แต่ว่าก่อนที่เราจะไปดูตัวเทพเจ้า เราต้องมาดูตัวจริงของสัตว์ประหลาดดอปเปิลเกงเกอร์ที่ชินเปกับอุชิโอะและพรรคพวกต้องรับมือกันซะก่อน อย่างที่บอกไปภายในเกาะฮิโตงาชิมะ มันเคยมีการระบาดของโรคเงาเกิดขึ้นในอดีต ชินเปเขาได้ยินเรื่องนี้มาจากชาวประมงคนหนึ่งครับที่บอกว่าการติดโรคเงาเนี่ยมันเหมือนกับโรคอิสุกอิสัยที่เมื่อเป็นครั้งหนึ่งแล้ว ถ้าหายก็จะไม่เป็นอีก ทว่าเมื่อชินเปสืบเรื่องการตายของอุชิโอะไปเรื่อยๆ เขาก็พบว่าโรคเงาที่ชาวประมงพูดถึง มันหมายถึงการมีอยู่ของดอปเปิลแกงเกอร์ภายในเกาะแห่งนี้ครับ ที่พวกมันสามารถเลียนแบบรูปร่างหน้าตาของผู้คนภายในเมืองได้ แต่ดอปเปิลแกงเกอร์พวกนี้ พวกมันจะไม่เหมือนกับดอปเปิลแกงเกอร์ในตำนานเมืองทั่วไปนะครับ อันนั้นคือถ้าเราถูกแตะตัว ตัวจริงก็จะตาย แต่ดอปเปิลแกงเกอร์หรือ Shadow ภายใน Summertime พวกมันเป็นเงาครับ ตามชื่อมีรูปร่างคล้ายกับร่างต้นทุกอย่าง ชนิดที่ว่าถ้าไม่รู้ถึงการมีอยู่ของพวกเงาตั้งแต่แรก และไม่รู้วิธีแยกแยะ มันก็ไม่มีทางครับที่จะสามารถบอกได้ว่าใครเป็นตัวจริง ใครเป็นเงา ความสามารถสำคัญของเงาพวกนี้ คือพวกมันสามารถสร้างสิ่งของขึ้นมาจากเงาได้ โดยการก๊อปปี้ที่เป็นเหมือนกับการถ่ายรูป เพื่อลอกเลียนสิ่งของต้นฉบับ แต่ก็มีข้อจำกัดอยู่นะครับ คือของที่ก๊อปปี้ขึ้นมาเนี่ย พวกมันจะใช้ได้แค่ภายนอกเท่านั้น ยกตัวอย่าง ถ้าเงามันก๊อปปี้ไฟฉาย ไฟฉายนั้นมันจะไม่สามารถส่องไฟได้ พวกเงามันไม่สามารถลอกเลียนกลไกภายในได้ อย่างที่บอกไปมันเหมือนกับการถ่ายรูปที่เราเห็นแค่ภายนอกเท่านั้น แต่ถ้าเงาพวกนี้มันไปก๊อปปี้พวกสิ่งที่ไม่มีกลไก พวกมีด ไม้เบสบอล กุญแจ ของเหล่านั้นมันก็จะยังสามารถใช้งานได้ตามปกติครับ อย่างไรก็ตาม มันมีข้อยกเว้นอยู่ คือพวกสิ่งของที่เป็นกลไก พวกมันจะสามารถใช้ได้ก็ต่อเมื่อของต้นฉบับที่ใช้ลอกเลียนขึ้นมา มันสูญหายหรือถูกทำลายไปแล้วเท่านั้น เป็นการเปรียบเทียบเชิงปรัชญานะครับ ของที่ลอกเลียนกับต้นฉบับในเชิงข้อมูลไม่ใช่คุณภาพ มันล้วนเป็นอันเดียวกัน ที่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามต้นฉบับหายของลอกเลียน มันก็จะกลายเป็นต้นฉบับแทน ซึ่งสิ่งนี้มันจะรวมถึงมนุษย์ด้วย เงาพวกนี้ เมื่อพวกมันลอกเลียนมนุษย์แล้ว พวกมันจะมีเวลา1สัปดาห์ครับ ในการทำให้ตัวต้นฉบับหายไป เพื่อที่จะให้ตัวมันกลายเป็นตัวจริงแทน แต่ก็ไม่ใช่ว่าพวกมันจะกลายเป็นมนุษย์นะครับ ถ้าเงาพวกนี้มันสามารถสังหารต้นฉบับได้ พวกมันจะได้ความทรงจำและบุคลิกทุกอย่างมา แต่ถ้าไม่ทันเงาเหล่านั้น พวกมันก็จะหายไปเองครับ โดยในช่วงเวลา1สัปดาห์นี้ ถ้าเราสามารถจัดการกับเงาของตัวเองได้ หรือสามารถรอดเกิน1สัปดาห์ คนเหล่านั้นก็จะมีภูมิต้านทานครับ ไม่สามารถถูกลอกเลียนได้อีก แต่ตรงนี้เราจะกำจัดเงายังไงล่ะ เงาพวกนี้แม้มันจะเหมือนกับมนุษย์มากแค่ไหน แต่พวกมันก็ยังเป็นเงาครับ ร่างจริงของมันคือเงาที่ตกกระทบกับพื้นผิว และถ้าสังเกตเงาของพวกมันจะไม่ชอบให้มีอะไรไปโดน ถ้าเราเอาเท้าไปเหยียบ เงาพวกนี้มันก็จะแยกออกจากกันครับ มันเลยทำให้การจะสามารถจัดการกับพวกมันได้ ก็คือการทำลายเงาของพวกมันเองเสมือนกับเป็นการทำลายร่างต้นของพวกมัน ฟังมาถึงตรงนี้ ทุกท่านน่าจะเริ่มสงสัยแล้วนะครับ ว่าเงาพวกนี้เนี่ยมันเกี่ยวข้องกับเทพที่ผมบอกไปข้างต้นยังไง ในตำนานการสร้างโลกของญี่ปุ่น ทุกท่านน่าจะเคยได้ยินกัน ญี่ปุ่นเกิดจากเทพสององค์ อิซานางิและอิซานามิ ที่ทั้งคู่ได้สร้างญี่ปุ่นขึ้นมาจากการใช้เงากวนทะเลแยกน้ำกับแผ่นดิน ก่อนจะให้กำเนิดลูกๆขึ้นมาเป็นเทพจำนวน 36 องค์ ที่เด่นที่สุดจะมี 3 องค์ เคยได้ยินกันแน่นอน อามาเทระสึ ซึคุโยมิ ซุซาโนโอ เทพแห่งพระอาทิตย์ พระจันทร์ พายุตามลำดับ แต่คุณทราบไหมครับ เทพ 3 องค์นี้เป็นเทพ 3 องค์สุดท้ายเลยที่เกิดจากความโศกเศร้าของอิซานางิเพียงผู้เดียว ทว่าเทพที่ผู้คนภายในเกาะแห่งนี้บูชา เขาเป็นเทพองค์แรกครับที่เกิดจากอิซานางิและอิซานามิ ตอนที่เทพทั้งสองไปวนเสาค้ำสวรรค์ เทพองค์นั้นคือฮิรุโกะ ฮิรุจากปลิง โคะก็เด็ก ตำนานเล่าว่าฮิรุโกะเกิดมาโดยไม่มีกระดูกและแขนขาครับทำให้ตัวเขาถูกเทพทั้งสองทอดทิ้งโยนลงทะเล ก็จะไปเกยตื้นที่แผ่นดินญี่ปุ่น และถูกชาวไอนุรับเลี้ยง และกลายเป็นเอบิสึหนึ่งใน7เทพแห่งโชคลาภของญี่ปุ่นครับ ซึ่งจากเรื่องเล่าที่ฮิรุโกะหรือเอบิสึมาเกยตื้นนี้ มันก็ทำให้เทพองค์นี้เนี่ยเป็นเทพที่ชาวประมงนับถือด้วย ทว่าฮิรุโกะเกี่ยวข้องอะไรกับเงาใน Summertime Rendering ล่ะ คือต้องคิดอย่างนี้ครับ เงาที่มาอาละวาดบนเกาะเดิมทีก่อนที่พวกมันจะลอกเลียนใครสักคน เงาพวกนี้มันจะมีลักษณะเป็นสีดำยืดหยุ่นไม่มีโครงกระดูก มันเลยทำให้ผู้คนบนเกาะเชื่อว่าเงาที่ปรากฏตัวเป็นลูกหลานของฮิรุโกะนั่นเอง แต่ผมขอบอกไว้เลยว่ามันไม่ได้มีแค่นี้ แม้การได้พบกับเงาพวกนี้มันจะเป็นสิ่งที่เกินความคาดหมายแล้วนะครับ แต่การสืบหาสาเหตุการตายของอุชิโอะมันก็ได้ทำให้ชินเปเขาเข้ามาพัวพันกับสิ่งที่มันใหญ่กว่านั้นมาก ภายในลูปที่ 3 ชินเปเขาได้ทราบว่าเป้าหมายของเงาพวกนี้ มันคือการชุบชีวิตแม่ของตัวเองครับฮิรุโกะหรืออีกชื่อหนึ่งก็คือไฮเนะเพื่อให้แม่ของพวกมันพาบุคคลที่กลายเป็นเงาไปแล้วเนี่ยไปยังแดนสุขาวดีครับ ที่ที่ผู้คนจะสามารถใช้ชีวิตอยู่ได้อย่างสงบสุข ไม่มีการเจ็บป่วย ไม่มีการตาย ไม่มีแม้กระทั่งเวลา อยู่กันอย่างผาสุกชั่วนิรันดร์ตอนแรกชินเปคิดว่าแผนทั้งหมดมันมีแค่นั้นครับ แต่ว่าภายในลูปที่ 3 เช่นเดียวกัน ชินเปได้พบกับเงาประหลาดตัวหนึ่งครับที่มันมีสี่แขน และปกปิดใบหน้าของตัวเองเอาไว้ ตัวมันถูกเรียกว่าชิเดะที่ได้พูดประโยคชวนน่าสงสัยออกมา บอกว่านี่คือจุดจบของมัน แทนที่จะบอกประมาณว่าเป้าหมายของแม่ตัวเองสำเร็จแล้วอะไรเทือกนั้น ชินเปเขาได้เก็บข้อสงสัยนี้เอาไว้ครับ จนในลูปต่อๆมา ชินเปเขาก็ได้ทราบข้อมูลของชิเดะเพิ่มเติม ตัวมันเป็นลูกคนแรกของฮิรุโกะ และจากการต่อสู้มันก็ทำให้ชินเปทราบเช่นเดียวกัน ชิเดะมันไม่ใช่เงาธรรมดา แต่เงาที่พวกเขาเห็นมันเป็นเหมือนกับ exosuit ชุดเกราะเงาที่ถูกสร้างขึ้นมาด้วยพลังของฮิรุโกะ ที่ตัวมันจะเพิ่มทั้งความเร็วความแข็งแกร่งให้กับผู้สวมใส่ และสามารถใช้มันสร้างอาวุธต่างๆขึ้นมาได้ ทว่าสิ่งที่น่ากลัวยิ่งกว่าชุดเกราะนี้ คนที่สวมชุดเกราะดังกล่าว มันเป็นไอโรคจิตคนหนึ่งครับที่หลอกใช้แม่ของตัวเองเป็นเครื่องมือ หวังทำการเติมเต็มเป้าหมายของตัวเองให้สำเร็จ ชินเปจึงต้องใช้พลังย้อนเวลาของเขา เพื่อหยุดทุกอย่างเอาไว้ให้ได้ Summertime Rendering เป็น anime Time Loop ที่ค่อนข้างเข้าใจง่ายมากๆครับในความคิดของผม กลไกการข้ามเวลาของมันจะเกี่ยวกับการมีอยู่ของจักรวาลสามมิติและมิติที่อยู่เหนือกว่า ใน anime เรื่องนี้ชินเปเขามีนิสัยที่เป็นเอกลักษณ์มากๆครับ คือเวลาเขาพบเจอกับสถานการณ์ที่มันชวนสติแตก จะด้วยความเครียดโกรธหรืออะไรก็ตาม ชินเปเขามักจะใช้สิ่งที่เรียกว่าการมองจากมุมสูงครับ ชินเปจะจินตนาการว่าตัวเองกำลังลอยอยู่ และมองตัวเองจากมุมมองบุคคลที่ 3 เป็นการมองภาพกว้าง เพื่อที่เขาจะสามารถคิดได้อย่างเป็นระบบมากขึ้น ว่าควรรับมือกับสถานการณ์เหล่านั้นอย่างไร เป็นเหมือนกับการจัดระบบความคิดอย่างหนึ่ง แต่เมื่อชินเปกลับมายังเกาะแห่งนี้ เขาก็ได้ทราบว่าความสามารถในการมองมุมสูงนั้น มันเป็นสิ่งที่มากกว่าการจัดระบบความคิดของเขา ตัวมันเป็นความสามารถที่ถูกส่งต่อมาจากเทพของเกาะแห่งนี้ครับ อยู่ในรูปของดวงตาครับ ดวงตาของชินเป มันมีความสามารถในการมองโลกจากมิติที่อยู่สูงกว่าได้ จินตนาการแบบนี้ครับ ให้เรานึกถึงเวลาเราอ่านมังงะ มันคือการที่ตัวเราที่เป็นสามมิติกำลังมีปฏิสัมพันธ์กับมังงะที่เป็นโลก2มิติ เราสามารถพลิกหน้ากระดาษได้ เพื่อย้อนกลับไปดู หรือข้ามไปดูอนาคตได้ รวมถึงเรายังสามารถฉีก หรือเผาทำลายมันได้ด้วย ความสามารถของชินเป มันถูกเรียกว่าผู้สังเกตการณ์ครับ ที่เขาสามารถมองโลกที่อยู่ในรูปของ3มิติได้ จากมิติที่อยู่เหนือขึ้นไป อาจจะเป็น4มิติหรือเหนือยิ่งกว่านั้น และหลังจากนั้นตัวชินเป เมื่อเขาสังเกตทุกอย่างเสร็จแล้วนะครับ เขาจะทำการสร้างสำเนาขึ้นมาครับ เป็นโลกคู่ขนาน ที่เมื่อไหร่ก็ตามที่เขาตาย จิตสำนึกของชินเป จะถูกส่งมายังโลกคู่ขนานแห่งนี้ ก่อนที่โลกเก่าจะหายไป โดยจุดที่เขามาอยู่ มันก็คือจุด checkpoint ครับ ภายในอนิเมะ time loop ต่างๆ มันก็เป็นเรื่องที่สำคัญมากๆนะครับ ที่มันจะมีจุด checkpoint เป็นตัวกำหนดจุดของเวลาที่ตัวเอกจะกลับมาเริ่มใหม่อีกครั้ง โดยส่วนใหญ่จุด checkpoint ในเรื่องต่างๆ มันก็มักจะเกิดจากการกระทำอะไรบางอย่างของพระเอกนะครับ ไม่ก็คนรอบข้างใช่ไหมครับทว่าใน Summertime Rendering มันไม่เป็นแบบนั้น จุด checkpoint ในเรื่องนี้มันถูกกำหนดไว้แล้ว ขึ้นอยู่กับระยะเวลาที่ชินเปมีชีวิต ให้คิดซะว่าการเดินของเวลาเนี่ย มันคือเส้นทางที่กำลังหายไปเรื่อยๆก็ได้ครับ เวลาที่ผ่านมาคือเส้นทางที่หายไป ชินเปเขาคือคนที่กำลังวิ่งอยู่บนเส้นทางนี้ และจุด checkpoint มันก็คือจุดพักดื่มน้ำที่รอเราอยู่ด้านหน้า ยิ่งชินเปมีชีวิตอยู่นานแค่ไหน เขาก็สามารถวิ่งบนเส้นทางนี้ได้เรื่อยๆ ไอ้เวลาที่หายไปด้านหลังเนี่ยตามไม่ทัน แต่ถ้าหากเมื่อไหร่ก็ตามที่เขาตาย ชินเปจะถูกส่งกลับจุดพักจุดแรกที่เขาได้ผ่านมาทำให้ตัวเขากลับมาอยู่กับเส้นทางที่มันกำลังหายไปด้านหลัง และเมื่อไหร่ก็ตามที่เส้นทางที่หายไปมันตามทัน ชินเปก็จะตายอย่างถาวร กล่าวคือชินเปเขาตายติดกันไม่ได้ครับ เพราะจุด checkpoint ใหม่ในโลกถัดไปมันอยู่ด้านหน้า ไม่ใช่ที่เดิมกับโลกที่แล้ว ชินเปเลยต้องมีชีวิตอยู่ใน loop ใหม่สัก 2-4 ชั่วโมงครับ เพื่อเป็นการการันตีว่าตัวเขาจะไม่ตายอย่างถาวร และจากความที่ว่าตัวชินเปเขาไม่สามารถคาดการณ์ได้ว่าจุด checkpoint ต่อไปมันคือตรงไหน ตัวเขาเลยต้องระวังเป็นพิเศษครับ เพื่อไม่ให้จุด checkpoint มันอยู่หลังเหตุการณ์ที่เขาควรจะ reset สมมติจุด reset มันอยู่หลังการตายของเพื่อน ตรงนี้เขาก็ไม่สามารถกลับไปแก้ไขเหตุการณ์ได้ใช่ไหมครับ อย่างที่ผมบอกไปต้นกำเนิดของทุกอย่างใน Summertime Rendering ทั้งเงาและความสามารถในการย้อนเวลา มันมาจากเทพฮิรุโกะหรือไฮเนะเทพที่คนภายในเกาะบูชาทว่าความจริงแล้วตัวฮิรุโกะในที่นี้ เธอก็ไม่ใช่เป็นเทพจริงๆ แต่อย่างใดนะครับ ต้นกำเนิดของฮิรุโกะมันค่อนข้างไซไฟมากกว่าแฟนตาซี ย้อนกลับไป 300 ปีก่อนครับ ผู้คนบนเกาะแห่งนี้เนี่ยพบว่ามันมีวาฬตัวหนึ่งมาเกยตื้นอยู่ ด้วยความสงสัยมันเลยมีเด็กสาวคนหนึ่งลองไปสำรวจซากวาฬใกล้ๆดู ก่อนจะพบว่าวาฬตัวนั้นมันได้หายไป และพบกับตัวเธอยืนอยู่อีกฝั่งหนึ่ง นั่นแหละครับฮิรุโกะ ตัวเธอเป็นเงาตัวแรกที่ได้มาเกยตื้นบนเกาะแห่งนี้ และลอกเลียนมนุษย์คนแรกที่เธอเห็น ก่อนจะกินมนุษย์คนนั้นไปทำให้คนบนเกาะที่ไม่อยากโดนกินเนี่ย พวกเขาก็ได้บูชาเธอเป็นเทพเจ้าครับ กลายเป็นฮิรุโกะแบบที่เราได้ยิน อย่างไรก็ตามฮิรุโกะตัวเธอก็ไม่ชอบให้ใครเรียกด้วยชื่อนี้นะครับ เธอชอบใช้ชื่อไฮเนะมากกว่า ซึ่งเป็นชื่อของมนุษย์คนแรกที่เธอได้กินเข้าไป โดยหลังจากการมาถึงของไฮเนะไม่นานเธอก็ตั้งเป้าหมายที่จะกลับบ้านของเธอครับ ในตอนนั้นเนี่ยบอกว่า มันคือความมืดมิดที่อยู่ภายใต้มหาสมุทร เป็นที่ที่มีแค่เงาเท่านั้นที่สามารถไปที่นั่นได้ เธอเลยมีเป้าหมายอยากเปลี่ยนทุกคนบนเกาะแห่งนี้ให้กลายเป็นเงาครับแต่ว่าเธอก็ไม่สามารถทำแบบนั้นได้นะครับ เนื่องจากร่างกายของไฮเนะอ่อนแอมากๆ เธอเลยต้องอาศัยทำการสร้างเงาขึ้นมาเป็นลูกๆ ที่จะคอยไปก๊อปปี้คนนั้นคนนี้ เปลี่ยนคนบนเกาะเป็นเงาไปทีละคน กลายเป็นต้นกำเนิดของโรคเงาในเวลาต่อมา โดยเมื่อชินเปเขา loop ไปเรื่อยๆ ตัวเขาก็ได้พบกับข้อมูลที่มันน่าสนใจมากๆครับ อันนึงมันบอกไว้ว่าฮิโรโกะ เธออาจจะเป็นสิ่งมีชีวิตที่มาจากต่างดาวนอกอวกาศก็ได้ ที่มายังโลกเมื่อ 300 ปีก่อนในรูปของอุกกาบาต ก็คืออย่างที่ว่าครับในอวกาศมันไม่มีอะไรให้ก๊อปปี้เยอะ เธอเลยก๊อปปี้อุกกาบาตก่อนจะตกลงมายังมหาสมุทรทำให้ตัวเธอลอกเลียสิ่งที่อยู่ภายใต้นั้น จนกระทั่งณจุดหนึ่งเธอก็ได้กลายเป็นวาฬไปครับและมาเกยตื้นบนเกาะแห่งนี้ ทว่าอีกส่วนหนึ่งมันก็มีความเป็นไปได้นะครับที่ฮิรุโกะเธออาจจะเป็นสิ่งมีชีวิตที่มาจากต่างมิติก็ได้ เนื่องจากแดนสุขาวดีที่ผมว่าไป มันเป็นดินแดนที่ชื่อว่าโทโคโยะเป็นดินแดนที่ตั้งอยู่ภายนอกกาลอวกาศ ทำให้ตัวมันไร้ซึ่งกาลเวลานั่นเองครับ ทว่าสุดท้ายแล้วรู้กันอยู่นะครับแผนการนี้มันก็ได้โดนขัดขวาง แต่สิ่งที่มันน่าเจ็บปวดมากๆสำหรับไฮเนะก็คือชินเปไม่ใช่คนที่ขัดขวางเธอ แต่เป็นชิเดะต่างหาก เดิมทีแล้วชิเดะตัวเขาเป็นเหมือนกับผู้ปกครองเป็นเหมือนกับเจ้าบ้านที่ไฮเนะอาศัยอยู่ครับ และการที่ไฮเนะกลายเป็นฮิรุโกะมันก็ได้ทำให้ตัวเขาสัมผัสถึงอำนาจและความสามารถใหม่ ตัวชิเดะจึงตั้งใจจะรับใช้ฮิรุโกะไปตลอดกาลครับ ทว่าการจะทำแบบนั้นได้ ตัวเขาต้องเป็นอมตะซะก่อน ชิเดะจึงได้มีลูกกับฮิรุโกะครับ ให้กำเนิดเป็นมนุษย์โคลนขึ้นมา ที่มีหน้าตาเหมือนเขาทุกประการ ก่อนที่จะถ่ายความทรงจำของตัวเองลงไปภายในนั้นทำให้เขาเหมือนกับเกิดใหม่ได้เรื่อยๆ เป็นคนเดิมที่อยู่มาแล้วกว่า 300 ปี ทว่า ด้วยระยะเวลามากขนาดนั้น มันก็ได้ทำให้ชิเดะมีความต้องการใหม่เกิดขึ้นมาครับ เป็นความต้องการของตัวเขาเองไม่ใช่ของไฮเนะ คือเขาอยากอยู่จนเห็นจุดจบของโลกใบนี้ ทว่าด้วยร่างกายที่อ่อนแอของไฮเนะมันก็เลยทำให้เขาไม่สามารถทำแบบนั้นได้นะครับ ตัวชิเดะเนี่ยเลยคิดว่า ถ้าหากอยู่ไม่ถึงทำไมไม่ทำให้โลกมันถึงจุดจบด้วยน้ำมือตัวเองเลยล่ะ เขาเลยเตรียมซ้อนแผนของไฮเนะเรื่อยมาครับจนกระทั่งมันเกือบสำเร็จใน loop ที่ 3 ตัวชิเดะเขาได้ใช้พลังของไฮเนะที่อยู่มิติที่สูงกว่า ทำการมีปฏิสัมพันธ์กับโลก3มิติครับและลบทุกอย่างให้หายไปเหมือนกับการปิดสวิตช์ไม่ก็การฉีกกระดาษ บอกเลยว่าถ้าไม่ใช่เพราะความสามารถย้อนเวลาของชินเป ทุกอย่างมันจบไปนานแล้ว โดยในตอนจบของ Summertime Rendering นะครับ ด้วยความที่ไฮเนะเนี่ยเธอก็เหนื่อยมามากแล้วนะครับโดนทรยศจิตใจติดกันเอง ถึงจะเห็นเธอเป็นปีศาจอย่างนั้นอย่างนี้แต่ความจริงแล้วเธอก็เป็นแค่เด็กไร้เดียงสาคนหนึ่งนะครับ เธอเลยใช้พลังย้อนเวลาพาอุชิโอะและชินเปกลับไปเมื่อ300ปีที่แล้วและด้วยพลังของทั้งสองมันก็สามารถทำให้พวกเขามีปฏิสัมพันธ์กับอดีตได้ ชินเปเขาได้ห้ามไม่ให้ไฮเนะมาเจอกับวานครับก่อนที่อุชิโอะจะใช้พลังของเธอลบวานตัวนั้นออกไปทำให้มันเกิดโลกคู่ขนานที่ฮิรุโกะไม่เคยมีตัวตน เป็นโลกที่ happy ending มากๆครับ นั่นก็เป็นเกือบทั้งหมดใน Summertime Rendering นะครับนอกจากนี้แนะนำให้ไปดูกันเอาเอง ถ้าใครมีอนิเมะนอกกระแส underrated อะไรแบบนี้อีกและอยากให้ผมลองทำดูก็สามารถคอมเมนต์ได้นะครับและใครที่ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ถ้ายังไม่กด sub ก็ฝากจิ้มเบาๆสักหนึ่งทีพร้อมกดกระดิ่งข้างๆด้วย ในวันนี้ The Codex ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ
There is no life I know to compare with pure imagination. Living there, you'll be free if you truly wish to be.